สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเต้ก็จะมาทำการผสมสีนะคะ ดินเบาเกาหลีให้ดูกันนะคะว่า ในชุดแม่สีอ่ะเราสามารถทำสีอะไรได้ วันนี้จะยกตัวอย่างสีน้ำตาลนะคะ ไว้สำหรับ ที่จะปั้นหมีนะคะ สีที่จะใช้ก็จะมีสีแดงนะคะ สีดำ แล้วก็สีเหลือง เป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ อันดับแรกเราก็ตวงในมาตราส่วนที่เท่าๆกันนะคะ อาจจะมีเครื่องมือในการตวงกระปุกเล็กๆ หรือว่าฝาขวดน้ำ นะคะ อันนี้คือหนึ่งส่วนนะคะ โชว์ความยืดให้ดูแวบอันนี้ค่ะ ก็สีเหลืองนะคะ ปริมาณเท่ากัน ขออนุญาตทำแบบไวๆนะคะ อ่า ก็สีแดงหนึ่งส่วน สีเหลืองหนึ่งส่วนนะคะ อ่า ประกบกันไว้ ปิดฝาไว้นะคะ ป้องกันดินแห้ง แล้วก็สีดำนะคะ นิดหน่อยนะคะ อาจจะสัก สามส่วนสี่นะคะ เอ้ย ขอโทษ ขออภัยค่ะ หนึ่งส่วนสี่ เล็กๆนะคะ ไม่ต้องใหญ่มาก แวบดูนะคะ เราจะทำการผสมสีกันค่ะ ไหนไม่ช้าเราก็เก็บปิดฝา นี่ ก็จะได้สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ สีน้ำตาลทำหมี คลุกเคล้าคลุกเคล้าเลยค่ะ อยากได้เข้มมากเข้มน้อยนะคะ ก็คือใส่ สีดำลงไปนะคะ นวดด้วยความรวดเร็ว แวบแวบ นะคะ เริ่มที่จะเปลี่ยนสีแล้ว อันนี้ออกเป็นน้ำตาลแดงๆนะคะ ถ้าอยากได้เข้ม ผสมลงไปค่ะ อีกหนึ่งส่วนเล็กๆ ค่อยๆผสมนะคะ เพราะว่าถ้า ทีละน้อยๆ ถ้า ติดเลย ระวังด้วยนะคะ ก่อนทำงานเนี่ย มือต้องสะอาดทุกครั้งนะคะ โอ้ตายแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ช่างมัน ผสมค่ะ นี่ สีน้ำตาลเริ่มมาแล้วนะคะ ก็นวดนวดไปเรื่อยๆนะคะ อยากได้เข้มอีกนะคะ ก็ผสมสีดำเข้าไปอีก แต่ว่า เมื่อ ดินเขาแห้งเนี่ย สีมันจะเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะคะ เป็น ถ้าเทียบกับสีเหลือง นะคะ ถ้าเทียบกับสีแดง นะคะ ได้แล้ว ก็วันนี้ก็สาธิตรีวิวการผสมดินนะคะ ให้ดูคร่าวๆกัน ยังไงฝากเพจ ขายดินเกาหลีราคาถูกไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ